ครับวันนี้อยู่กับเกมเขาเรียกว่าเกมคอมนะฮะ ทอมสอง สอง สองคุณเกิดเมื่อไหร่ ปีสองพันอะไรวะ <laughs> ไม่รู้เกิดอะไรอ่ะ ปีสองพัน เดี๋ยวนะปีนี้นะฮะ ปีเท่าไหร่ ปีเท่าไหร่ ปีเก้าร้อยนะ เก้าร้อยเก้าเก้า นี่นะฮะหนึ่งพันเก้าเก้า โอ้โห คอม ตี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 เสียงดังเกิน ก็คอมขึ้นมา เออ เอาเลยเออ พาพาทำไปได้ เชื่อ อืม อืมห้องน้ำอ่ะ อ่ะ อ่ะ happy happy เออ no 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 เชี่ย ตีเดตดสิ บ้า เอ้ย วิ ชีส อะไรอ่ะ เฮ้ยดูภาพดูภาพโอเค ไปเลย ขอ ได้ผลไม้ของชีวิต แล้วก็ได้เงิน เยอะเลยนะ เงินโคตรเยอะ เยอะสัตว์โคตรเยอะเลย ลองเลย อันนี้ภาษาไทยเหรอ ชุดว่ายน้ำ อ๋อมันเป็นภาษาไทยนะฮะ ฉันได้ยินเสียงคุณคุณต้องเปิดตกลง อนุญาตโอเคแมวโอเคเฮ้ย เฮ้ยมีเฮ้ยเอาเฮ้ย ตัง สามารถบันทึกได้ชัวร์ อะไรอะ อะไรอะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลา มันมัน ทำพูดได้ของฉัน บันทึกได้ชั่วคราวนะขอสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย